สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกผู้ทุกคนวันนี้พบกับผมเล็กสุรชัยสองเล็กสุรชัย Channel วันนี้ก็มีแนวแสบนัวๆมาสู่พี่สีน้องกินคือเก่า มื้อนี้มานำเมนู ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า แบบบานๆครับพี่น้องสูตร บ่ตายตัวสูตรของผมเองตัวนี้ มาครับพี่น้องมามาแสบมานัวในกันคือเก่า นี่ครับผมใส่น้ำปลาร้าไปบะยางหลายเลย ใส่พริกไปหน่อยๆ แกมกับ ผักกระถินครับตอนนี้ผักกระถินอ่อนๆบอกแก่พอดีพอดี ครับพี่น้องมา อืม พี่น้อง อืม บรรยากาศอยู่ หน้าครับพี่น้อง ข้างหลังก็เป็น สระ บรรยากาศเย็นๆชิวๆครับ นี่พี่น้อง ผักกระถินครับอ่อนๆครับตัวนี้ อืมครับพี่น้องเอาเลยครับ
ไปหาดอกกระเจี๊ยบ
นี่ครับ อืม ช้ำๆแล้วพี่น้อง ผักกระถินอ่อนๆครับ บรรยากาศเย็นๆเลย อยู่ทงอยู่ทา พี่น้อง อืม อืมช้ำๆพี่น้อง นี่ก็ผักกระถิน เกิดเองตามธรรมชาติครับพี่น้อง แถวบ้าน เก็บเอาขางหัวขางอย่างนี้ครับเต็มเลยครับ อืม อืม นัวๆแล้วพี่น้อง อืม ผักกระถินก็อ่อนๆพอดีนะครับ ยำกรอบๆเลย อืม สูตรบานๆเฮา บ่ต้องอิหยังหลาย <laughs> แซ่บๆครับพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง ครับ อืม จำพี่น้อง <coughs> สุดยอดแล้วเนาะ สุดยอดแล้วเนาะสุดยอดแล้วเนาะ ครับ กรอบ กรอบข้าวปุ้นเศร้า ปลาร้านัวๆ อืม อืม แซ่บเลยพี่น้อง อืม พี่น้องบรรยากาศยามเย็นนะสิ ลมเย็นๆสบายสบาย อยู่ตรงนี้ค่ะ <coughs> เอาครับพี่น้อง วันนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปจะได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเล็กสุรชัยในเด้อครับ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป จะได้ก็วันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ